รกจริงๆ
เหนื่อยแล้ว
โอ้ย พี่
แล้ว
นี่
นะ
เราจะมาเล่นลิเกต้องมาทำความสะอาดโรงลิเกเขาเหรอเนี่ย
ใช่ เนี่ย นะ
เหนื่อยไหมพี่
เหนื่อยดิหัวหน้าเราเนี่ย
ดูสิโอ้โหทำไมเขาเป็นอย่างเงี้ยฮะแล้วให้ผู้หญิงที่มาสมัครนะให้ไปอยู่หลังโรงไม่รู้ไปทำอะไรบ้างส่วนเราโอ้โห
ใช่ เออ แล้ว ให้มาปัดกวาดเช็ดถู
มาทำอะไรเนี่ยปัดปัดกวาดโรงลิเก
พอสาวๆสวยๆนะไม่ได้ไปอยู่ข้างหลังนู่น
นั่นนะสิเก็บหมดโอ้โหไม่เคยเห็นใครขนาดนี้มาก่อนเลย
ใช่
สวัสดีจ้า
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เออ คืออย่างนี้นะจ๊ะหนู
ครับผม
คือคือป้าน่ะ จะมาตามหาลูกสาว
หาลูกสาว
จ้า
เอาครับป้าป้าป้านั่งก่อนครับเดินมาได้ไงครับครับครับนั่งก่อนครับ
จะมาตามหาลูก
ลูก
จ้า เห็นเขาบอกว่าเขาจะมาสมัครเป็นลิเก ลิเกคณะคเณษเขมนินนะจ้ะ
อ๋อเฮ้ยเออผมว่าใช่นะพี่เออเห็นเห็นเห็นบอก
เออ เห็นไหมเห็นไหม
เออเห็นเห็นครับเห็นครับเห็นครับ
เห็นใช่ไหมลูกเออ ถ้างั้นอ่ะ ช่วยไปตามลูกสาวให้ป้าหน่อยได้ไหมนะเดี๋ยวป้าจะรออยู่ตรงนี้นะ
อ๋อครับ ได้ครับได้ครับ
ได้ครับได้
เฮ้ยอะไรกัน
ได้ครับได้ครับ
โอ้โหเฮ้ยมา
เออ
เรามาสมัครลิเกใช่ไหมเอ้ยมึงอยู่เฉย
เออไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ใช่จ้ะคือคือเดี๋ยวก่อนนะคะ
มึง มีอะไรไม่บอกมีอะไรไม่บอกมาสมัครลิเกใช่ไหม
เออเออไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่จ้ะ
นี่อย่างนี้ใช่เลยตอนนี้มีคนเดียวเองนางเอกอะ
อ่ะเอาเหรอเออคือคือไม่ไม่ไม่ใช่นะคะ
ที่เหลือเนี่ยไม่ไหวแล้ว ไม่ได้เดี๋ยวสอนให้ทุกอย่าง
อ๋ออ๋อ
ไม่ว่าจะเรื่องรำเรื่องร้องเดี๋ยวสอนให้
อ๋อ อ่าจริงๆเหรอคะ
เนาะโอ้
ดูลูกพี่
โอ้โห
ย ยังไม่มีแฟนใช่ไหม
ไม่เว้น
เออ
ยัง
ว่าแก่หรือ
อะไรของเขาเนี่ย
ยังไงยังโสดอยู่
สาว
โอ้โหเล่นรุ่นใหญ่เลยเหรอ
ใช่ไหม
โอ้โห
ไปดูดิเนี่ย
จะทำลายวัตถุโบราณ
นี่เดี๋ยวนี้
พูดไม่ฟังอะไรเลยเดี๋ยวพูดอย่าง
เราไปลองฝึกกันเนาะ
ไม่เชื่อเราคอยดูนะคอยดูนะ
เดียวเลยเออ
ได้เลยเนี่ย
เออไม่ไม่
คอยดูนะ
หน้าตาใช่เลย
ไม่ไม่ใช่
ไอ้สองไอ้สองคนนี้อย่าไปคุยอืมไม่ต้องปฏิเสธไม่ต้องปฏิเสธ
เออ
นี่
นางเอกนางเอกไม่เอา
ไม่ใช่ค่ะ
พี่
ไม่คุยไม่คุยไม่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 ไปทางนู้นไปทางนู้นไปยืนตรงนู้นเลยรอนู่น
เออ
ไม่เชื่อเราไม่เชื่อเราคอยดูนะ
เนาะเดี๋ยวเรา อย่าปฏิเสธเลยเนาะนางเอกเรายังว่างไม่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 ต้องไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเดี๋ยวทุกอย่างจัดการให้หมดจัดการให้หมดเนาะ
เออ ไม่เอาเอา เออ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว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 เออเดี๋ยวก็เดี๋ยว
อืมอย่าอย่า
เอ้าวิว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 ทำอะไรล่ะลูก
ตา
แม่แม่มาทำอะไร
ตายแล้วลูก เออแม่ก็มาตามหาวิวไงลูก
ทำไมไม่บอกกูฮะว่าแม่น้องวิวอือหือ
โอ้ย
นี่อีกคนนึง
พี่
เป็นไงบ้างละวิวโหหายหน้าหายตาไม่ส่งข่าวให้แม่เลย
หนูสบายดีจ้ะแม่
แม่ แม่ก็คิดถึงหนูเออแล้วผู้ชายคนเมื่อกี้เป็นใครเหรอลูก
อ๋อเป็นแฟนหนูเองอะแม่เป็นหัวหน้าคณะ
แสบแท้แท้นึกว่าแพ้สีมา พ้องซึ้งดีว่า อนิจจังทิ้งเจอ